จกตาพาม่วน
นั่นหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง <coughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนบักถั่วนะคะ สวนบักถั่ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ สวนบักถั่ว
ได้ไปตาม
เก็บเลย เออ นั่นล่ะ <coughs> บรรยากาศดีดี อยู่ทุ่งนาบรรยากาศดีแฮง แต่มานอนเล่นทุ่ง นี่ นี่โก้ นี่แม่นหน่วยนี่ หน่วยใหญ่อยู่ แต่แค่หน่วยแข็งดีดี นี่หน่วยบักใหญ่เลยค่ะ
ใช่
นั่นดิ นี่แม่ เก็บโลดพู้นหน่วยหนึ่ง นี่ ซุมนี้แม่นเลย นี่จ้า นี่จ้า
เข้าไปสอง
อันนี้ เดี๋ยวสิพาย่าง <coughs> หน่วยบักหลายเลยดิ บ่ได้หน่วยหน่อยๆ ดิ บรรยากาศ สิพามาเบิ่งอัน บรรยากาศ <coughs> มื้อวาน มื้อวานที่เฮามาเก็บผักบุ้งนะคะ มื้อวาน หลังจากมื้อวานเก็บผักบุ้งแล้ว อู้ หน่วยบักใหญ่ มึงดู ผักบุ้ง ถั่ว มื้อนี้ก็เลยแบบว่า มาเก็บบักถั่วยั่วๆ สิไปผัดอันนั้น ผัดใส่หมูแหมพี่น้อง นะคะ ที่ทางนี้ก็ดก อ้วนเบิ่งทางนี้ ทางนี้แบบดกเลย เห็นบ่ เห็นบ่ ถั่ว สดจากสวน หลังบ้านจ้า สวน พอไปโก้
พอแล้ว
ไป นั่นเด้อีกมัดหนึ่งแม่นบ่ หรือมัดเดียว โก้ไปเอา มื้อนี้เราก็เก็บไปทั้งสองมัดนะจ๊ะ เก็บไปทั้งสองมัด นี่มัดบักใหญ่เด้ คันขายก็สิขายมัดละ 10 บาทเนาะ ประมาณนี้เนาะ
ไทบ้านขายมัดละ 10 บาท แต่ว่าอยู่ตลาดนี่ 30 ตอนนี้ เพราะว่าบักถั่วแพง
นี่ มัดละ 10 บาท หน่วยบักใหญ่เลยดิ หน่วยบักงามเลยดิ
นำบ้านเฮาขาย 10 บาท
หน่วยแข็งดีดี
แต่ว่า
ฉีดยาบ่วะ
นิดหน่อย
นี่หมู่บ้านเฮาพามาท่งนี่ หม่องบัดตกคันแทนานี่ หม่องนี่ล่ะ นี่ ทางกับป่าบักแตงโม ป่าบักแตงโม หม่องเก็บผักบุ้งหมู่บ้านนี่ เป็นสวนบักถั่ว สวนบักถั่วแบบยิ่งใหญ่อลังการ บรรยากาศดี
ตรงนี้วะ
มื้อแลงสิพาไปผัดใส่หมูเด้อ สิพาไปผัดใส่หมู
ตอนนี้จักโมงละ
ตอนนี้บ่แม่นบ่าย 3 บ่
กูหัวตื่นๆ น้ำทันอาบอยู่
ไปแล้ว